สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมมาพบกัน อีกคลิปหนึ่งกับ ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมมากับ ท้องฟ้าที่ เริ่ม โปร่งใสแล้วเนาะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทาง YouTube นะครับวันนี้ก็จะพามาดู ระดับน้ำกันนะครับหลังจากเมื่อคืน ก็ เมื่อวาน กับเมื่อคืนได้ฝนตกหนักนะครับผมก็ มาสล้นเลยนะครับผมรอบเนี้ย เราก็จะพามาดูมาชมกัน ที่เมื่อวานก็ได้ลงไปเช็คระดับน้ำเมื่อคืนมาจริงๆคือ ตามถ้าฝนมาก็มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่แต่นี่คือบิ่งนี่คือพอดีมันไหลมาจากวัดด้วยนะครับผมเพราะพื้นที่วัดตรงนี้ก็ประมาณแปดไร่ข้างหน้านะครับผมข้างหน้านี้ประมาณแปดไร่ก็ฝนมาก็กักน้ำอยู่ตรงนั้นแปดไร่นะน้ำก็เยอะมากนะครับผมก็จะ วัดก็เดินท่อเข้ามา ทาง หน้านะครับผมก็ไหลเข้ามาเมื่อวาน เมื่อคืนนะครับเมื่อคืน ก็ เจอปัญหา เลยคราวนี้นะครับผมก็น้ำมันเยอะจัดนะครับผมก็สลับต้นข้าวที่รอบข้างๆวัดเนี่ยคือต้นมันสูงแต่ตอนนี้น้ำมาลึกมากนะครับก็ข้าวก็ ราบไปกับน้ำเลยนะครับผมก็ นี่ก็ท่วมสะดือข้าวเลยครับข้าวกำลัง เริ่ม ตัวกลมแล้วนะครับผมนี่ก็สูง มิดเลยนะครับผมฝนมา เมื่อคืน ผลพวงจากน้ำวัดก็ไหลเข้ามานะครับผมเลยวันนี้พามา ดูกันเดินสำรวจกันนะครับผมยามเย็นๆฟังเสียงเขียดเสียงกบร้องอย่างนี้ด้วยนะครับกับช่วงตะวันใกล้ตกดิน นะครับผมก็บทจะมาก็มานะครับหนองน้ำนะครับผม นี่ก็เราจะมาเช็คดูด้วยว่า ระดับนี้เราจะหว่านปุ๋ย วันอาทิตย์นี้นะครับปุ๋ยรับรวงคือ เราว่าระดับน้ำมันจะ ขนาดไหนนะครับผมรู้สึกว่าเมฆก้อนนี้ฝนโปรยๆมาอีก <laughs> ฝนตามก้อนเมฆนะครับผม บิ่งนี้ก็ ก็ปริมาณก็เพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะมันจะอยู่ แปลงบนนะครับแปลงบนนี่ก็ ก็มาสังเกตต้นข้าววันต่อวันด้วยนะครับผมก็ ใบเริ่มเหลืองเริ่มแล้วก็ตั้ง ตรง เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะได้ลง ปุ๋ยรับรวงกันนะครับผมอย่างฝั่งนี้ก็โอเคเลยนะครับข้าวกำลัง เขาเรียกว่า กำลังพร้อมที่จะรับปุ๋ยเต็มที่กับปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับผมก็ วันอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ หว่านปุ๋ยกันนะครับผม กับ แปลงนาที่เราตัดใบข้าว นะครับผมแล้วก็ ใช้การบำรุงควบคู่ไปกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็ ปุ๋ยเคมีเราจะลดส่วนมากจะลดปุ๋ยเคมีลงนะครับผมเราก็จะเน้น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ก็จะทำเป็น เป็น จะช่วย บำรุงต้นบำรุงรากนะครับให้การดูดซึมของ อาหารบำรุงต้น มาบำรุงรวงข้าวได้ เต็มร้อยนะครับกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมโดยเฉพาะบางพื้นที่บาง หลาย เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ใช้ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวก็มีนะครับผม จริงๆก็ ว่าจะใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียว ก็เนื่องด้วยว่า ปีนี้ แล้งจัดนะครับผม น้ำก็ต้องอาศัยสูบน้ำเข้ามา บำรุงต้นเอานะครับผมเพื่อได้น้ำบำรุงต้นข้าวต้องสูบน้ำเข้ามานี่ก็เพิ่งได้น้ำมา วันเมื่อวานกับวันนี้เองนะครับผมเนี่ยที่ฝนตกนะครับผมได้ไหลมาจากวัดปกติก็ จะปล่อยมาจากนาฝั่งติดติดกันขอ อ่าแกแกมาถามแล้วก็บอกแกว่าไม่เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ห่วงน้ำอ่าเลยก็ได้น้ำมาครับผม ก็เลยต้องจำเป็นปีนี้ก็ต้องใช้ปุ๋ยสารเคมีควบคู่ไปด้วยนะครับผม เพราะ ที่เราต้องใช้ปุ๋ยสารเคมีปีนี้ด้วยก็เนื่องจากข้าวเรา ปีนี้มันแล้งจัดก็สูบน้ำเข้ามาก็ข้าวสามเดือน สามเดือนกว่านะครับสามเดือนกว่าผมตัดใบข้าวไปก็ อาจ ก็ อยู่ ครึ่งเดือนได้กว่าจะมีน้ำ กรมชลประทานปล่อยน้ำมาได้วิทน้ำเข้าเราก็จำเป็นต้องใช้ ปุ๋ยสารเคมี มาบำรุงต้นเพื่อให้มันได้สมบูรณ์เนาะ ก็เรียกว่าเร่งต้นหน่อยก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้ก็ ต้องใช้ควบคู่กันไปกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และก็ปุ๋ยสารเคมีนะครับผมปีนี้เดี๋ยวเราค่อยดูปีหน้ากัน ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าปีหน้าฝนฟ้าอากาศดีก็ถ้ามี น้ำตกตามฤดูกาลฝนตกตามฤดูกาลเราก็จะ ใช้เป็น แปลง อินทรีย์เลยเนาะทำนาแบบอินทรีย์ใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะครับผม อ่าว่า ช่วงนี้ก็หลายพื้นที่ก็ ข้าวน่าจะไล่เลี่ยกันหลายพื้นที่ก็ยังไม่ได้น้ำเนาะ ก็ตอนนี้ก็ฝนกำลังโปรยเข้ามานะฝนตามก้อนเมฆนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากคอยติดตามด้วยครับ ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับวันนี้ก็พามาดูกัน มา ชมมา แวะมาดู เรียกว่า ดูต้นข้าวความพร้อมต้นข้าว ว่าจุดไหนที่เราต้องคอยบำรุงจุดไหนที่ มีปัญหามั่งนะครับผมก็ต้องอาศัยช่วงเวลาเย็นๆนี้หลังเลิกงาน มาดูเลยนะครับผม ครับยังไงก็ฝากคอยติดตามด้วยครับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมในวันนี้ก็พามาอยู่กลางทุ่งกลางนาเช่นเดิมฟังเสียงกบเสียงเขียด มาดูนาหลายพื้นที่ติดติดกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอยติดตามด้วยนะครับกับคลิปบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มเดี๋ยวคลิปนี้ต้อง นำจากลาไปก่อนนะครับผมเนื่องด้วย ฝนกำลังโปรยปลายเข้ามานะครับผมฝนตามก้อนเมฆ นะครับผมฝากไว้ด้วยคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ